Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss you, but I know you miss your old self too. Never.
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดัง ช้าง ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ลม ซัดฝนเข้ามา ไม่นานก็คงจะซา แค่เตือนหัวใจว่าอีกไม่ไกล วัน นี้ยังคงไหว ขอแค่เราตั้งใจ คงไม่มีใครไม่เคยแพ้ ความฝัน มันยัง
บางฝ่ายบางปากกระดักตื้นนะ
ใช่ครับ สองตัวอะไรเงี้ยนะ อ๋อสี่สี่
โอ้มันใหญ่อะต้น
อืมเมื่อกี้มันจิ๊บนิดเดียวอะยังไม่รู้ว่าตัวใหญ่ กูมันมี มันมีหลายตัวนะพาวแป๊บนะ ยังอยู่วะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหนี่โอเคได้อยู่ได้อยู่
โอ้ตัว แรงอยู่ ตีให้ให้น้าช้างมันดูอะ
เดี๋ยวช้างดูเหรอ
ตีให้น้าช้างมันดู
นี่นะครับตัวเพชรเนี่ย
ตีให้น้าช้างมันดู ตกปุ๊บกัดปั๊บ
เราต้องกลับบ้านเลยเนี่ย
ตกปุ๊บกัดปั๊บ
โดนนะ
เออ
กัดเพนซิลนะผิวน้ำนะ
กินแล้ว
นะจัดการนะนะตัวทีตัวทีเราถ่ายภาพไปหน่อย
อะไร
นอเพชรนะครับเนี่ยฮะตกเองเยอะเองครับตักเองด้วย <laughs> ชีวิตลำบากแท้
ลำบาก
เออนี่นี่นี่นะปลาชะโดครับ
ลำบากแค่ชีวิตกู
กัดเพนซิลนะไอ้ล็อกแรกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก แต่นะมาให้ผมก็ได้เห็นไหม
ไม่ได้ ได้ได้ ปลาตัวน้อย
ปลาตัวน้อยเหรอเฮ้ยไซส์โลกว่าสองโลนะนะไม่ใช่เล็กนะ
สองโล สองโล
ไม่ใช่ไซส์เล็กครับ จวบเขาให้นะครับเนี่ยตกปลาโชว์โปช้างอีกแล้ว
ตกให้เด็กมันดู
ตกใครๆดูนะ
ให้น้าช้าง น้าช้างช้าง
<laughs> นี่โอเค เออโอเคครับผม นะฮะนี่นะครับเป็นปลาชะโดครับเมื่อกี้
สายพันธุ์แม่หมอกของแท้ครับตัวนี้เรียวยาว
เนี่ย สายพันธุ์ไม่มาของเนี้ย ยาวเฟ้ยเลย
ลาวเชียวยาวผอม
<laughs> เดี๋ยวครับผม
โอ้ยาว
โอเคครับผมไปหาแต้มต่อไปกันครับ
ช่วยกล้องไหม นะ
จิบไป มาปุ๊บเงียบเลย
อายกล้องไปนั่นเลย
อืมตัวอายกล้อง
เออนี่ เขาเยอะนี่ เขาไม่ใช่ราคาคุย
ไม่ใช่ละคุย
เออเขาเยอะป่านี่
พันยาว
เดี๋ยวสวิงนะ เน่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 ปลาไส้สองอีกแล้วนี่นะทาง
คันยาวครับนะคันมันยาว
ไม่ได้โกหกนะ
กัดอีลกแรกเนี่ย
อีล็อกเล็กเนี่ยนี่เห็นไหมซื้อมาไว้ซะ
เนี่ย
อะไรนะสวนเจิ้นมามาจากสวนเจิ้นเหมือนกันใช่ไหม
เตือนเตือนเนี่ย
สวนเจิ้นนะช้างดูเนี่ยดูปลาเนี่ย
เนี่ยนะฮะบาสโด
จะดู โดไม่มอกโอเค
ยังไม่เจอโดแค่น้อย
อยู่ไกลเลย
ก็ต่อไป
ที่ห้านี่ มีกำหนดเรือนะหน้าเรือ
อ่า
เออ
มันได้ ติดนิดเดียวเลย การซ่อนเลยนะ
นี
อืม่
เรียบร้อยนะช้างนี่เขาตีตีให้เด็กมันโดมาต้น
นี่ไอ้ ไอ้ดูของแท้
นี่ นี่ชโดครับ โดไม่หมอกของแท้ใช่ไหม
ใช่ตัวยาวเฟ้ย
บอกแล้ว
เดี๋ยวจะทำผมเลย
ตากเองใช่ไหม
ขันผมยาวอ่ะ <laughs> จะดูสีพุทธ
เฮ้ยเล่นเล่นไกลไกลจริงเหรอ เล่นไกล
ครับอุ้ยก็ติดนิดเดียวด้วยนะ
เดี๋ยว
อือ
ปล่อย ช้างนี่
ปลายาวไปเยอะเว้ย
นี่ เดี๋ยวผมตัวนี้ขายให้ต้นแล้วห้าร้อย
อร่อยเลย
เกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตี
เดี๋ยวสบาย อืมพอดี
แล้ว
ไม่ต้องปลดเดี๋ยวปลาแล้วต้นอ่ะ
เนี่ย
นี่
นี่ยังปลา
โอ้โหเดี๋ยวช้างน้ำลายไหล
โอ้
เออ
ย
น้ำลายไหลนะช้างอ่ะ
โอ้ เฮ้ยก็ตีแบบสุดยอด ตีแบบค้างยอดไม้ ตรูม
อะไรนะ
<laughs> มากันครับ ลมแรงลมแรง โดนแล้วครับน้องเพชร เราเติมสวิงให้ก่อน ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
พอได้ตึง
ถึงโอ้โหฟิตฟิตฟิต
พอได้ตึง
ฟิตฟิตนะฮะโอ้โหเดี๋ยวนะ ถ่ายกัน ตากล้องด้วยครับ
วางไว้เลยวางไว้เลยสวิงวางไว้เลย ไปตัก
นะ นี่ครับไซส์สวยครับน้องเพชร
สวยวันนี้ใช่สวย
เหยื่อปลาโชว์นะช้างอีกแล้ว
โอ้เด็กมัน
โชว์เด็ก <laughs> นี่นะครับ
โอ้มันน้อย
นะ โอ้โหนะหอบไหมน่ะนะตัวเนี้ย
ฮะ
จะหอบไหมน่ะ
หอบย่อง
หอบไปนะ
หอบทุกวี
จิบจิบสวยๆโดนเลยนะโอ้โหเนี่ย
สวยโดนครับ
นี่มีสี่โลห้าโลได้ครับหรือเปล่าวะไม่รู้ว่าปลาอยู่ในน้ำไม่รู้นะครับ
สามสามกว่า
สามกว่าเนี่ย
ครับ
โอ้เพชรเขาว่าสามกว่า เห็นนะไอ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ โอ้เนี่ยปลาแม่มอกของแท้ครับ
แฮะ
ตัวมันจะยาวเฟ้ยๆแบบนี้นี่นะฮะ
ยาวๆเฟ้ยๆนี่ช้างดูนี่
เนี่ยเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ช้างดูแป๊บนึง
นี่
เดี๋ยววางเลยนะวางเลยนะนี่
นี่
เนี่ยมันกัดเหยื่ออย่างนี้นะครับนะช้างนะ นะครับเนี่ยนะตัวยาวๆนี่นะเขาเรียกว่าปลาแม่มอกครับที่นี่นะ
ครับ มันกัดเหยื่อใช้หน้าเท้า
เหยื่อนะ
สนจน
สนใจ โอเคเออนะ นี่ครับผม
เฮ้
เอาละฮะนี่ครับปลาชะโดฮะ ชะโดแม่มอกของแท้ครับดูครับความยาวของมันนี่ฮะ
ตัวมันจะยาวๆ
ยาวเฟยนะตอนนี้ก็มีสามโลกว่านะจ๊ะนะ
ครับสามโลกว่า
นี่ฮะดูโปเพชรเนี่ยตีผิวน้ำจิบจิบจิบทั้งนี้นะ
เนียนๆ
เจอหน้าเขางัดมาบินเลยฮะ
บิน
ฝากถึงโปรช้างอะไรไหมครับเนี่ย
ฮะ นี่ตกปลาเขาตกอย่างนี้ไซส์
ทำไม
ไอ้ลูกคอกไซส์อะไรเขาเขาเขาไม่นับกันภาษานักตกปลาเขาไม่นับกัน
<laughs> โอเคนะ
ครับ
เอามามาฮะโอ้โหถามตามหาแต้มต่อไปครับ
ครับ
เอาละครับนี่ฮะเป็นปลาชะโดก่อนปิดเกมกลับบ้านฮะนี่ฮะ
ดู ยำเย็น
ยำเย็นเอาไซส์บลุ่มทุ่มเลยนะเนี่ยครับ
ดุชิบเป๋ง
นี่ฮะซัดเกี่ยวอะไร ไรพร้อยนี่ฮะ
ฮะ
นี่ก็เนี่ยฮะปลาสามสี่ขีดนะช้างนะนี่สี่ห้าโลนะช้างเลยนะปลาตัวนี้นะ
เออ ดูซะบ้าง
อ่า
ปลาแต่ผมตีกันไม่เป็นหรอกนะ
ใช่ครับ ครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักเกือบหนึ่งทุ่มแล้วครับหลังจากเราพยายามตีปลากันมา ตอนนี้มองไม่เห็นเหยื่อละปลาก็มองไม่เห็นคนคนก็มองไม่เห็นปลานะครับตัวนี้ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับวันนี้ก็สนุกมากครับช่วงเช้าก็ลมนิ่งนะฮะช่วงบ่ายก็ลมพัดแรงนะครับเมื่อกี้ก็เจอปลาใหญ่หนึ่งตัวนะฮะเมื่อกี้ จิบเรื่อยๆซัดเหยื่อเพนซิลนะครับก็คลิปหน้าพบกันใหม่ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss you, But I know you miss your old self too. Silver once golden. There's only so much holding on you can take when your mind's at stake.